เอาเลยนะสวัสดีครับทุกท่านครับ มาที่เอราวัณอีกแล้ว เรื่องเดิม โครงการชะลอการขายยางครับ ก็ เป็นยางของชุมนุมสหกรณ์นะครับรอบนี้ไม่ไม่ใช่ยางของ สหกรณ์เอราวัณ ทำไมถึงทำไว้ที่นี้ชุมนุมสหกรณ์ของจังหวัดเลยนะครับก็ ซื้อยางจากสมาชิก ก็คือสหกรณ์ต่างๆกลุ่มหรือว่ากลุ่มต่างๆนะครับแล้วก็ ไม่มีที่วางก็เลยมาฝากวางไว้ตรงนี้ครับ วันนี้ก็เอายางขึ้นรถละเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปส่งมอบให้กับผู้ซื้อ ใช้คำว่าผู้ซื้อกันแล้วกันนะครับบริษัท ส่งที่บริษัทแห่งหนึ่งครับ ก็ได้ราคา สามสิบเก้าจุดเจ็ดแปด นะครับตกลงกันที่ สามสิบเก้าจุดเจ็ดแปด ซึ่งค่าขนส่งเนี่ยทางทางชุมนุมก็ต้องไปส่งเอง วันนี้ก็มากับ เดี๋ยวผมเอาไมค์มาทางนี้ก่อน ท่านประธานท่านประธานสุเทพนะครับกับผู้จัดการคันชิตครับ ก็มามาดูมาติดตามนะครับมาดูร่วมกันดูเรื่องของเกายางขึ้นรถส่งมาพรุ่งนี้ใช่ไหม รอบนี้ กี่ตันให้พี่เคสต้อง
รอบนี้เอ่อรอบนี้ประมาณห้าสิบตันครับ
เราจับได้ยิน ห้าสิบตัน
ประมาณห้าสิบตัน น้ำหนักคำนวณ
คำนวณ คิดว่า เป็นกำไรเนาะเพราะว่าครั้งที่เราซื้อใช่ไหมท่านประธานเราซื้อราคาเฉลี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ซื้อยางสดนะเราซื้อยางสดมาเราก็มาชะลอไว้
ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบสตางค์
ยี่สิบสามบาท
รวมค่าใช้จ่าย
สองเดือนที่แล้วประมาณสองเดือนที่แล้วเกือบสองเดือน
ประมาณเดือนธันวา
ผมดูแล้วถ้าน้ำไม่หายเยอะผมกำไรนะเนี่ย กำไรเท่าไหร่ยังไม่ทราบได้อยู่ได้อยู่
สิบห้าบาท
<laughs> ขอให้ได้ก็แล้วกันขอให้ได้ก็แล้วกันว่าโครงการนี้นะครับวัตถุประสงค์โครงการที่ท่านประธานกับท่านผู้จัดการมาร่วมกับกรรมการท่านอื่นๆมาร่วมกันดำเนินการคือ ก็คืออยากจะซื้อยางในช่วงที่ราคายางมัน ลงอ่ะมันตกต่ำอ่ะเขาเรียกตกต่ำนะ ช่วยสมาชิกคล้ายๆว่าเราไปตั้งราคาประกันไว้นะครับถ้าราคาผู้อื่นเขามาซื้อสูงกว่าแล้วเราดูแล้วไม่ไหวแล้วก็ให้เขาซื้อไปแต่นี่เราซื้อไหวเราก็ซื้อมาเก็บไว้เข้าโครงการชะลอการขายยางกับกยท ครับ ก็เป็นเป็นโอกาสนะครับให้หนึ่งละช่วยสมาชิกในการชะลอการในในเรื่องราคานะครับเข้าโครงการชะลอการขายยาง สองพอได้ขายแล้วดูดูถ้าจะมีกำไรรอบนี้ ครับ คิดว่านะครับ ทีนี้ข้อคิดหนึ่ง ช่วงที่ยางราคาสูงเนี้ยอย่าชะลอการขายยางนะครับ สมมติท่านชะลอพวกนี้ปุ๊บสัปดาห์หน้ายางลงแบบ โอกาสเจ๊งมีสูง ถ้าจะดำเนินการชะลอการขายยางต้อง
สัญญาล่วงหน้า
มีราคาล่วงหน้าอ่ามีราคาล่วงหน้านะท่านประธาน ได้ราคาล่วงหน้ามาสักสามสิบหรือสี่สิบห้าวันเนี่ยท่านก็มาซื้อสมาชิกได้ครับ ย้ำอีกครั้งครับชะลอการขายยางมีไว้เพื่อ ช่วยเหลือราคายางตกต่ำแต่ถ้าจะทำช่วงนี้ต้อง มีราคาล่วงหน้านะครับด้วยความปรารถนาดีครับ วันนี้พอแค่นี้เนาะ แมงวันตอมผมนั่นเหม็นมากเลย สวัสดีครับ